ครับ FC บ่าววีครับ รถฉันมันเก่า เจ้าจึงไม่ขี่ ไม่สมศักดิ์ศรีใช่ไหมอนง อุตส่าห์มารับประจำ ด้วยความซื่อตรง ไม่ขี่จะลง ไม่บอกสักคำ รถเก๋งคันใหม่เขาไว้ตลอด เขาจึงได้กกได้กอดงามคำ เธอช่างไม่เหลือเยื่อใย ทำได้ใจดำ ปล่อยให้พี่ช้ำระกำอุรา แสนจะอับอาย ไม่ทันเท่าไร เธอมีรถใหม่เข้ามา ปวดใจยิ่งนัก เมื่อรักไม่มีคุณค่า แพ้รถที่มีราคา ต้องลาด้วยความช้ำใจ รถฉันมันเก่าเจ้าจึงได้จาก เพราะกลัวลำบากกับฉันใช่ไหม เธอนั่งรถเก๋งติดฟิล์ม เบาะนิ่มผ่านไป ฉันต้องร้องไห้กับรถคันโทรม วาซ้าน